องค์หญิงไปชี้ตัวเลย
อย่าสู้กันให้เสียเวลาเลย
มึงเรียกไม่ดูตัวเอง
ไอ้เอี้ย ไอ้เอี้ยไอ้เอี้ย
ยังมีหน้าใส่ลิเวอร์พูลอีกเลย
วันไหนองค์หญิง
ไอ้เอี้ย
วันนี้เหรอ
วันเนี้ยไอ้เอี้ยไอ้เอี้ย
อะไรนะ
กมลสิงห์
เดี๋ยวฟังองค์หญิงเขาพูดก่อนสิ
องค์หญิงใครเนี่ย
ไอ้เอี้ย
ไอ้เอี้ยใครมึงด่าใคร
ไอ้โอน
อ๋อ
ไอ้โอน
นี่ราชบุตรของข้า
ครั้งหนึ่ง เจ้าเคยได้ปะดาบกับข้า
โอ้ยอะไรอะไรวะ ใครทำอะไรกูเนี่ย
มันฆ่ากันเองแล้วเราไม่ต้องสู้แล้ว
โอ้ไอ้ลูกไอ้ดำ
พอไปเสด็จพ่อ
นี่พ่อลูก
เกล้ากระหม่อมกำลังปราดเปรียว
อ่ะเข้าใจ วันนี้
พาใครมาเนี่ย
ข้าจะไม่ประดาปะทวนกับเจ้าแต่วันนี้ข้ามีราชบุตรของข้า
ฮะ
จะมาเจอกับเจ้า
เจ้าผู้เป็นพ่อยังสู้ไม่ได้
สู้ไม่ได้มันเอาไปเอาลูก
แล้วประสาอะไร จะเอาลูกมาสู้กับข้า
ถ้าไม่แน่จริงกูไม่เอาลูกกูมาแล้วเว้ย
ไหนคนไหนลูกท่าน
นี่คือราชบุตรไอ้หนูชื่ออะไรลูกโห
พินทุมาศ
พินทุมาลูก นี่คือลูกข้า
ลูกแท้ๆเลยเหรอ
ลูกแท้ๆเลย
พง
ว่าไง
เก็บเศษพ่อมาเลี้ยงหรอเนี่ย
บ้า
ไม่น่าหน้าเดียว
เดี๋ยวกูแทงใส่แตก
หน้าต่างกันมากเลยเนี่ย
มึงนี่ปากดี
ข้านามว่าพินทุมาศ
พินทุมาศ
มาในวันนี้หวังจะมาแก้แค้นให้กับพระบิดา พระเจ้าทำร้ายพระบิดาเข้าไป
ข้าก็เช่นเดียวกัน เจ้าทำร้ายน้องสาวของข้า วันนี้เรามาสู้กันบนหลังม้า หากแม้ใครแพ้ นั่นหมายถึงความตาย
ถ้าเจ้าคิดว่าเจ้าแก่มากเจ้าเข้ามา
อะไร ถามอีกทีมันพูดอะไรไปเคลียร์ดิ
เก่ง ถ้าเก่งก็เข้ามา
อยากคล้ายกับพระองค์ท่าน
ท่านแน่มากเข้ามา
เจ้าที่ตีกัน
นะเขาที่หูไม่ดีเขาพูดว่าเก่ง
ท่านราชครู ไอ้แก่เพื่อนรักคนนี้
เจ้าหญิงเสด็จประทับด้านบนนี้ค่ะ บนเชิงเทิน
ถึงแม้ฝนฟ้าจะตก
ไม่ต้องพูดโอ้โหพูดไม่รู้เรื่องขยันพูดเลยด้วย
ทีมงานบ้านไม้หอมเต็มที่กับทุกงานครับ
เจ้าดูความ
ไม่ว่าจะเป็นพระเอกนพรัตน์พระเอกฟรีสไตล์น้องไอซ์อนันต์ ที่สำคัญที่สุดครับในซีซั่นสิบไมค์ทองคำนั้น
เป็นไงมั่ง
พระเอกธงทองครับฝากเชียร์และก็ฝากเป็นแรงใจด้วย ให้เขาได้ไปถึงฝั่งฝันอย่างที่เขานั้นตั้งใจ
ใช่แล้วครับ
ตอนนี้เข้าถึงรอบ semi-final แล้ว เร็วๆนี้จะได้ชม การประกวดร้องเพลงของพระเอกฟรีสไตล์น้องไอซ์อนันต์ครับ
ครับผม
Semi-final นี่มันแปลว่าอะไร
องค์หญิงไม่ต้องห่วง
รอบก่อนรองชนะเลิศ
อ๋อเหรอ
ครับผม
กูนึกว่าไฟที่มันส่องมัน
ไม่ใช่ชื่อไฟ
อันนั้นอันนั้นซีนอน
องค์หญิงไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเสด็จพี่พระองค์จะแก้แค้น มันอุตส่าห์มาตัดจมูกองค์หญิง
พี่ขบวน
แน่เป็นไง
ถาม ถามไปก่อนว่ามันนอนบ้างยัง
นมใหญ่ๆไม่เฉียนไม่เฉียนจมูกบ้าเปล่า
เป็นพระเอกที่ยิ้มหวานมาก
ดูความสามารถของราชบุตรข้าพิทุมาศ
ท่านครู
ว่ายังไง
พระองค์ท่านจะสู้มันได้เหรอไอเด็กคนนั้นน่ะ
สบายมั้ย
มันยังวัยรุ่นอยู่นะพระเจ้าค่ะ
แต่มันไม่ค่อยนอนไง
อ๋อ
ไม่ค่อยพักผ่อนยังไงก็แพ้อยู่แล้ว
ไอ้หนูลูกพ่อเยเสียชื่อลูกแล้วลูกนะ
โอ้โหเอาแล้วเอาแล้วเอาตีตีคู่ตีคู่ไม่เบียดเบียดเบียด
เอ้ยไม่ไม่ ไม่ไม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หาชมไหมเนี่ย การชมตีทวนบนหลังม้า
ใช่
กินกันไม่ลง
นี่จะไขข้อกันไม่ดีเนี่ย ขี่ไม่ได้แล้วเนี่ย เสียงอะไรอ่ะ
ความสามารถของลูกข้าเรื่องการขี่ม้าเนี่ย
ท่านครูเป็นไง
สุดยอด
ตีคู่แล้วพี่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้หนูอย่ายอมเฮ้ย
เอาแล้ว
การต่อสู้บน
เฮ้ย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 
หลังม้า ต่างฝ่ายต่างก็ไม่มีใครเพลี่ยงพล้ำ
เจ้าระวังตัวที
เพราะว่าฝีมือนั้น
ชักกันไปชักกันมามันต้อง
ไม่มีใครเหลื่อมล้ำต่อกัน
ต่างคนต่างชัก
บทบาทการแสดงของพระเอกนพรัตน์ ไม้หอมและ
ตีคู่กันอีกแล้ว
น้องไอซ์อนันต์
ตีคู่กันอีกแล้วท่านครู
ไอ้หนูอย่ายอมลูก
ต่างฝ่ายต่างยื้อต่างฝ่ายต่างแย่ง
ไม่ได้เจอกันไง
ชิงไหวและชิงพลิบไม่มีใคร
ชักกันไว้ชัก
ยอมกันและกัน
เอาแล้ว
นึกถึงสมัยเราหนุ่มๆนะเพื่อนเนาะ
ไม่เคยนึก
ยกที่หนึ่งเริ่ม
ไอ้หนูระวังลูก เอ้ยเอ้ยเอ้ย
องค์ราชบุตรพานุราชนั้นขึ้นชื่อเรื่องหนังเหนียวฟันแทงไม่เข้า
ไม่มีทางเลย หุยห้าหก
เดี๋ยวจะดูลูกของข้า
เป็นยังไงอ่ะ
เหนียวไม่แพ้กัน
เรามาดูครับว่าจะเป็นดังคำทำนายที่
พ่อ พ่อพ่อไม่ได้บอกเลยว่าพระองค์ท่านหนังเหนียว
ไอ้หนูระวังไอ้หนูระวัง
พลาดพลั้งไปหรือไม่
โอ้
เจอคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อ
แทงยับเลยแทงยับเลย
พ่อเหนียวยังไงลูกเหนียวอย่างนั้น
ราชบุตรพินทุมาศก็หนังเหนียวเช่นกัน
หุยห้าหกอะไรอะไรอะไร
เฮ้ยไปดู โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตูดดำมากนะ
ดูพระองค์
ตูดดำไม่ลังพึ่งเลย
พื้นแฉะเลย
เอาไปพี่ค่ะ ยังไม่รู้แพ้รู้ชนะ
ว่ายังไงขโมยสิง
สูสีกันเหลือเกิน พงมีอะไรจะพูดบ้างไหม
เสียท่าอีตอนที่หมุนไปหมุนมาเลยแหละ
พูดไปก่อน
นะ
พูดไปก่อน
ท่าทางลมจะแดก
ขอเวลาขอเวลาสักครู่
หายตัวเขาไปกิน
ขอเวลา
การตีทวนเป็นหลังไม้ยังไม่รู้แพ้หรือชนะ
ใบ
เพราะว่ายังไม่มีใครเพียงพล้ำการครั้งนี้เป็นการต่อสู้ที่สุด
หายตัวแล้วไปกินใบกระท่อมเข้าไปไหมเนี่ย
การ
เดินเองไป
ไอ้ดูลูกพ่อเอาม้าไปเก็บกันลูก
กูว่าแล้วมึงไปประกวดครั้งนี้มึงตกรอบแน่
ทำไมอ่ะ
ดูซุ่มซ่ามอย่างนี้
มานี่ก่อน
ยอมแพ้ได้ไงวะ
ธรรมดาพี่ชายฝีมือ
ข้าต่อสู้ศัตรูมานับคนไม่ถ้วน แต่ว่า
เหนียวพวกก็เหนียว
ไอ้คนนี้มันเก่ง
ใช่พี่
พันแทงไม่เข้า
นั่น
และสิ่งสำคัญที่สุดที่มันเหนือเรา
อะไรพี่วะ
พละกำลังอายุมัน
โอ้
เพราะฉะนั้น
ยังไม่ดีพระองค์
มึงไปถ่วงเวลา ตัดเวลามัน ตัดกำลังมัน
เพราะ
กูจะได้พักเหนื่อย หาวิธีเออให้กูได้หยุดเออ
ได้เพียงฝ่าบาท
กบฏสิงห์ยอมแพ้แล้วสิท่า
ยังเพียงฝ่าบาท
แล้วหมายความว่ายังไง
การครั้งนี้การต่อสู้ยังไม่รู้แพ้รู้ชนะเรายังมีการต่อสู้อีกมากมายหลายอย่างต้องเจอกันเพราะฉะนั้นแล้ว
แล้วหยุด แล้วหยุดทำไม
อ้าวให้พักยกสักนิดนึง
อ๋อ
ให้นักสู้ทั้งคู่ได้พักยกเราจะมาต่อสู้กันแบบฉบับมวยไทย
มวยไทย
พระองค์ท่านเมืองของพระองค์ท่านมีมวยฝีมือดีไหม
นี่ กำลังจะท้าต่อยมวยไทยอย่างนี้เหรอ
ถูกต้องไหมล่ะ
มึงท้าผิดเมืองแล้วเว้ย
ทำไม
เมืองของกูก็มี